ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่มอหินขาวจังหวัดชัยภูมิ ก็จอดที่มอหินขาวก่อนครับ ตอนแรกอะผมอะตั้งใจรีบที่จะไปที่ผาหัวนาคนะครับ ก็อยู่ระหว่างทางเนาะเป็นที่เที่ยวระหว่างทางก็แวะดีกว่าครับ รู้อะไรไม่สู้รู้อย่างนี้นะครับ จอดดีกว่า เดี๋ยวไปดูด้านบนกันครับ ที่นี่มอหินขาวนะครับ เป็นหินยุคโบราณ ถ้าเปรียบเทียบนะครับ ในความคิดของผมเนี่ยก็เหมือนโมอายอะครับ แต่โมอายนี่คือแกะสลักเนาะ แต่เนี้ยคือทางธรรมชาติเลยนะครับ สวยดีเหมือนกันครับ รอบๆนี้นะครับ ก็เป็นหินทั้งนั้นเลย แต่จะมีจุดเนี้ย ที่สวยและใหญ่นะครับ จุดที่มอหินขาวเนี่ย คือได้รับการยกย่องว่าเป็น Amazing Unseen Thailand เลยนะครับ มาแล้วไม่แวะนี่ก็ถือว่าพลาดเหมือนกัน ผมนี่ก็เกือบพลาดไปแล้วครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งแปลกนะครับ ที่ธรรมชาติสรรสร้าง ส่วนตัวผมผมก็ว่าโอเคครับ แปลกตาดี ผมก็ถ่ายได้สิ่งละอันพันละน้อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะออกเดินทางต่อ ใครสนใจผ่านมานะครับ แวะได้มีของขายมีอะไรต่างๆเลยครับ ที่จอดรถกว้างนะครับ ก็ถือว่ากว้างมากๆเลย เป็นป่าหินล้อมรอบเลยนะครับ จุดเนี้ย เนี่ยครับ ยิ่งหินสามก้อนเนี้ยเรียงกันอะคล้ายๆเหมือนโมอายเลย ร้อนครับ ร้อนจนจะเป็นลม <laughs> มอหินขาวนะครับ สวยดีหรือเปล่า ถ้าสวยก็คอมเมนต์ ผมก็ต้องขอโทษทีนะครับ เพราะว่าเนื่องด้วยเวลาจำกัดเนาะ เดี๋ยวผมต้องไปอีกหลายที่นะครับ ถ้าไม่งั้นน่ะ เดี๋ยวไปไม่ทันอุทยานแห่งชาติป่าหินงามครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ คลิปหน้านะครับ ผมจะเดินทางไปไหนหรือจะทำอะไร อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ไปก่อนครับ บ๊ายบาย